วันนี้เรากำลังเผย สิบ วิธีที่จะทำให้คุณมีชีวิตยืนยาวขึ้นจากงานวิจัยพบว่าการเลี้ยงสัตว์ทำให้คุณอายุยืนขึ้นอีก เจ็ด ปีครับ แต่สุนัขครอบครัวนี้ให้คุณได้มากกว่านั้นอีกครับ
ไฟไหม้บ้านในขณะที่เขาหลับและมีเวลาหนีเพียงเสี้ยววินาทีเหตุเกิดในนิวเจอร์ซีย์ครับ
พวกเขาโชคดีมากค่ะที่สุนัขของเขารับรู้ภัยครั้งนี้ได้ค่ะ
สัญญาณเตือนภัยจะมีความหมายอะไรเมื่อมีเจ้าออสการ์สุนัขตัวนี้อยู่
เพราะมันตัวเดียวเรารอดทั้งครอบครัววิเศษมากๆ
ถ้ามันไม่มาตะกายที่ประตูเราคงไม่รู้สึกตัวนะคะ
เพลิงได้โหมไหม้จากชั้นหนึ่งไปยังหน้าต่างของชั้นสองนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านทั้งสองยังคงหลับไหลไม่รู้สึกตัวครับ ออสการ์สุนัขวัยหกปีถูกเก็บมาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์สัตว์
มันช่วยชีวิตเราครับเพราะเราเคยช่วยมันไว้ครั้งหนึ่งครั้งนี้มันจึงตอบแทนเรากลับมา
นั่นคือคุณลอรี่และสามีคือคุณอเล็กซ์ครับ ตอนนี้คุณอเล็กซ์อยู่ในสายกับเรา และนี่คือสัตวแพทย์รูธแม็กพีทนะครับ ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วย เราจะร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องสุนัขช่วยชีวิต คุณอเล็กซ์ครับ เจ้าออสการ์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวคุณด้วย ตอนนี้คุณมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพของมันด้วยใช่ไหมครับ
ครับปัญหาใหญ่สุดเลยก็คือผมอยากถามคุณหมอเกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวในสุขภาพของมันเพราะตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้สูดดมควันพิษด้านนอกไปเต็มๆครับในขณะที่ในบ้านยังไม่ได้รับควันพิษมากนักนะครับคุณหมอครับ ช่วยตอบให้ หายสงสัยด้วยนะครับคุณหมอครับ
มันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วผลกระทบจากการสูดดมควันพิษมักจะเกิดขึ้นเอ่อกับสัตว์ในทันทีเช่นเดียวกันในคนนะคะเอ่อคุณจะสังเกตเห็นอาการที่เกิดขึ้นกับระบบหายใจของมันได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่สำหรับเอ่อผลกระทบในระยะยาวจากการสูดดมควันพิษของสัตว์ยังไม่มีงานศึกษาหรือว่าวิจัยออกมานะคะ และเท่าที่ทราบมาเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วด้วยนะคะมันเกิดขึ้นมานานพอสมควรค่ะเออในขณะที่มันยังมีสุขภาพดีคุณก็สบายใจได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับที่คุณปลอดภัย
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
วันนี้เรายังมีคุณมาล่าและลูกสาววัยสามขวบมาร่วมรายการด้วยนะครับและพวกเขาพร้อมแล้วในตอนนี้ที่จะรับเจ้าขนปุยเข้าเป็นสมาชิกในครอบครัวใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าใช่ค่ะ เราพร้อมแล้ว
คืออย่างนี้นะครับ การมีสุนัขเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคลายความเครียดได้นะครับและเมื่อคุณมีกิจกรรมในการพาสุนัขไปเดินนะครับทั้งครอบครัวก็จะมีโอกาสที่จะลดในการเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ
อือฮึ ค่ะระดับคอเลสเตอรอลที่ต่ำความดันเลือดแล้วก็ตัวเลขที่แตกต่างกัน
การลูบหัวสัตว์เลี้ยงมันน่าสนุกกับการทานยาเยอะเลยนะครับแต่สิ่งใดบ้างที่คนควรคำนึงถึงก่อนจะรับสัตว์เลี้ยงเข้ามาในบ้านครับนอกจากมีความต้องการแล้วยังมีเรื่องที่ต้องทำคู่ไปกับการเลี้ยงสัตว์ด้วย
อ่าฮะค่ะถูกต้องแล้วค่ะมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะเราจึงต้องคิดให้รอบคอบอย่างที่เราทราบกันว่าตามสถานสงเคราะห์มีสัตว์ไร้เจ้าของอยู่เป็นจำนวนมากค่ะจนนับไม่ถ้วนเลยล่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงสัตว์อย่างแท้จริงค่ะ เจ้าของบางรายนะคะ ยังขาดฐานะทางด้านการเงิน หรือว่ามีความรับผิดชอบไม่เพียงพอค่ะ ความพร้อมที่ว่าก็คือต้องพิจารณาว่าคำถามเหล่านี้ คือเออคุณมีเวลาดูแลสัตว์เลี้ยงพอเพียงไหม คุณมีพื้นที่ในบ้านกว้างขวางพอไหม และคุณก็มีฐานะทางการเงินเพียงพอไหมเออสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกับเด็กนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดูแลเอาใจใส่เขาอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมีโอกาสป่วยได้ทุกเวลาเลยค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ คุณมีความรับผิดชอบเพียงพอสำหรับในเวลา สิบ หรือ ยี่สิบ ปีหรือไม่ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงสามารถอยู่กับคุณได้นานอยู่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งถือเป็นเรื่องดีนะคะ แต่สำหรับฉันแล้วนะคะ เวลาแค่นั้นยังน้อยไปค่ะ คือที่บอกไปแล้วค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกับเด็กนั่นแหละค่ะ ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนคิดให้รอบคอบซะก่อน
เออลูซี่คะฉันมีคำถามนะ ถ้าฉันบอกว่าด้านหลังเวทีนี้มีสุนัขจำนวนมากรอพบหนูอยู่ หนูจะว่ายังไงล่ะจ๊ะ
โอ้
หนูอยากเจอพวกมันไหม
โอ้เจ้าขนปกปุยนะเพียบเลยอะ
โอ้พระเจ้าลูซี่ได้ยินไหมลูก
โอ้
เธอขี้อายนะคะ
โอ้
โอ้
ว่าไงลูก
เออค่ะ
<laughs> ยิ่งตื่นเต้นก็ยิ่งขี้อายค่ะ
โอ้เออดิฉันกับคุณหมอแม็กพีจะพาคุณไปหาเจ้าตูบที่ด้านหลังเวทีดีไหมคะ
จะดีมากๆเลยค่ะ
อยากไปไหมคะ
โอ้พระเจ้า
ไปกันเลยค่ะ
<laughs> ไงลูก <laughs> เจ้าตูบรอเราอยู่นะ พระเจ้า
พวกเขากำลังไปเลือกเจ้าขนปุยด้านหลังเวทีกันครับ ระหว่างนี้ผมอยากจะแนะนำเจ้าหมาคู่ใจของคุณวิทนี่มันก็คือโรซี่ครับ
มาลูก
เธอจะอธิบายให้เราฟังนะครับว่าเจ้าโรซี่นั้นมันมีบทบาทในชีวิตของเธออย่างไรบ้างครับ เชิญครับ
คือมันไม่ได้เป็นสุนัขช่วยชีวิตโดยตรงค่ะ แต่ก็เป็นหนึ่งในสุนัขจำนวนน้อยมากที่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ เราก็เลยตั้งสมญาให้ว่าสุนัขกู้ภัยค่ะ และเออมันก็อยู่กับฉันตลอดเวลานะคะ มันรู้สึกทันทีเมื่อฉันมีอาการ มันสามารถคาบโทรศัพท์มาให้ฉันได้ และโดยทั่วไปแล้วเมื่อฉันฟื้นขึ้นมา ก็จะได้เห็นหน้ามันก่อนใครอื่นเสมอเลยล่ะค่ะ จึงเหมาะกับสุนัขกู้ภัยจริงๆค่ะ เหมาะกับชื่อมันจริงๆ
ถ้าคุณเกิดอาการขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ มันจะมาอยู่ข้างคุณตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
มันคือนางฟ้าพิทักษ์คุณโดยแท้เลยนะ
ค่ะนางฟ้าขนปุย
มันสวยด้วยนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกหลายองค์กรนะครับที่มีสุนัขเป็นผู้ช่วยในงานประเภทต่างๆ และโรซี่เองก็เป็นหนึ่งในทีม เค ไนน์ เอาล่ะครับ จิลเลียน ด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เรากำลังตรวจดูสุนัขอยู่นะคะ ตอนนี้ฉันมีสุนัขช่วยชีวิตที่จะแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ลูซี่เอ่อหนูฟังนะคะ ฉันใช้เวลาไม่นาน นี่คือสุนัขช่วยชีวิตค่ะ ซึ่งเอ่อเป็นสุนัขที่แสนรู้ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ ฉันมีอยู่สี่ตัวเลยค่ะ เจ้าตูบน้อยพวกนี้นะคะ มาจากสถานสงเคราะห์ Bill Foundation ค่ะ เป็นองค์กรที่ตั้งอยู่ในลอสแองเจลิส มีหน้าที่ดูแลเหล่าสุนัขช่วยชีวิตพวกนี้นะคะ ตอนนี้พวกมันต้องการคู่หูที่จะพามันกลับบ้านไปด้วยนะคะ หนูอยากจะเจอไหมจ้า อยากจะเจอไหมคะ
เราจะเลือกไหมลูก
เลือกได้เลยเดี๋ยวนี้
เอาไหม เราต้องการใช่ไหม
โอ้
เชิญเลยค่ะ
สุนัขกู้ชีพสุนัขช่วยชีวิต
เชิญเลย มาเลยค่ะ โอ้ว้าว
อ๋อค่ะ โอ
โอ้นี่ไง
้ ค่ะ
ดูสิคะ
โอ้ น่ารักมากเลยดูสิลูกโอ้พระเจ้า
คุณหมอแม็กพีคคะตัวไหนถึงจะเหมาะกับพวกเขาดีล่ะคะ
โอ้
ช่วยเลือกหน่อยสิคะ
โอ้พระเจ้า ดูสิลูก
เอ่อก่อนที่จะเลือกนะคะก็ต้องพิจารณาสองข้อใหญ่ๆเลยล่ะค่ะก็คือหนึ่งขนาดของมันค่ะ
โอ้น่ารัก
อืมเป็นไงลูกดูสิ
เรามีทั้งขนาดเล็กขนาดปานกลาง
อา
โอ้มา
และก็
น่ารัก
นี่หน่อยสิ
ขนาดใหญ่ค่ะถ้าหากว่า
มากเลย
ไงไอ้หนู
พื้นที่ในบ้านของคุณมีไม่มากนักก็ไม่ควรที่จะเลือกสุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะ
ดูสิน่ารักมากเห็นไหม
โอ
เอ่อนอกจากขนาดแล้วนะคะเรื่องที่สองก็คือเรื่องการดูแลค่ะพันธุ์คอกเกอร์สแปเนียลเป็นพันธุ์ที่ต้องตัดแต่งขนอยู่เสมอค่ะคุณต้องคิดให้ดีนะคะว่าคุณสะดวกที่จะทำให้มันหรือไม่ความถี่ของการตัดแต่งขนก็คือเดือนละครั้งนะคะถ้าคุณไม่สะดวกแล้วก็ควรจะเลือกพันธุ์ขนสั้นจะดีกว่านะคะ
้
ค่ะถูกต้องเลยค่ะเออและอีกเรื่องก็คือคิดเพิ่มอีกนิดนึงก็คือกิจกรรมนะคะถ้าครอบครัวของคุณเป็นประเภทรักสนุกก็ควรจะเลือกสุนัขประเภทที่ชอบวิ่งชอบปีนป่ายเป็นต้นค่ะเพราะมันจะเล่นกับคุณได้อย่างสนุกสนานทีเดียวละค่ะเออแต่ว่าถ้าหากครอบครัวของคุณเป็นประเภทที่เออเรียบง่ายก็ควรจะเลือกสุนัขที่รักสงบค่ะอย่างเช่นชอบนอนบนตักนิ่งๆ
โอ้ค่ะใช่ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ โอ้ไอหมาน้อยเอ้ย
เอาล่ะครับคุณมาล่าเชิญคุณและก็ลูซี่เลือกคู่หูกันตามสบายเลยนะครับว่าอยากจะได้ตัวไหนเราจะย้อนกลับมาด้านหลังเวทีอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูหน้าเจ้าตูบผู้โชคดีตัวนั้นนะครับไม่เพียงเท่านั้น
ดีค่ะเราตื่นเต้นกัน
อ่าค่ะ
ครับเรายังได้รับความร่วมมือจากทีม
มากเลยค่ะ
PetSmart ที่ช่วยดูแลเรื่องการนำสุนัขไปส่งถึงบ้านพร้อมของใช้สำหรับสุนัขด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสัตว์เลี้ยงของเล่นสุนัขเชือกจูงและบัตรกำนัลมูลค่าหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ
โอ้ใช่แล้ว ว้าว
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสถาบัน Bill Foundation ยังมีสุนัขกำพร้าอีกเป็นจำนวนมากรอผู้ใจดีมีเมตตารับไปดูแลหากท่านได้สนใจเรามีข้อมูลติดต่อสถาบันอยู่ที่ เดอะด็อกเตอร์ส ที วี ดอท คอม ครับอยู่กับเราที่นี่ต่อนะครับช่วงหน้ายังมีวิธีปฏิบัติเพื่ออายุที่ยืนยาวรออยู่ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างสุขภาพและการตรวจสุขภาพซึ่งช่วยในการป้องกันและการรักษาโรคของคุณครับ
แม่ของฉันมีโรคความดันโลหิตสูงค่ะ พี่น้องร่วมสายเลือดของท่านก็ป่วยแบบเดียวกัน คนหนึ่งเสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน อีกคนเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย และสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็คือฉันมีโอกาสป่วยด้วยโรคหัวใจ
เรากำลังนำเสนอวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่ออายุวัฒนะบางครั้งอาจจะหมายถึงการฝืนยีนส์ในร่างกายของเราเองวันนี้คุณคริสตินมีคำถามมาฝากเราด้วยครับ
แม่ของฉันเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ พี่น้องร่วมสายเลือดของเธอก็ป่วยเช่นเดียวกัน คนหนึ่งเสียชีวิตด้วยโรคเลือดในสมองอุดตัน อีกคนเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย คุณตาของฉันก็มีความดันโลหิตสูง และสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็คือฉันมีโอกาสป่วยเป็นโรคหัวใจ และอาจเสียชีวิตด้วยสาเหตุเดียวกัน <laughs> มันน่ากลัวมากค่ะ เพราะฉันไม่อยากหัวใจวายตาย ฉันจึงอยากทราบว่าจะทำอย่างไร ให้ครอบครัวเนี่ยพ้นจากภาวะโรคหัวใจให้มากที่สุดแล้วจะมีวิธีป้องกันการเกิดโรคได้อย่างไรนะคะ
คุณคริสตินอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับยินดีต้อนรับครับคริสตินครับ
โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมดีใจที่ได้ยินคำถามจากคุณนั่นทำให้เห็นว่าคุณใส่ใจในสุขภาพของคุณมากเลยนะครับบางท่านอาจจะกำลังประสบปัญหาสุขภาพที่สามารถถ่ายทอดโดยตรงภายในครอบครัวคุณต้องศึกษาให้มากครับผมกำลังพูดถึงเรื่องการตรวจสุขภาพการตรวจวัดระดับคอเลสเตอรอลแบบใหม่ที่เรียกว่า วี เอ พี Test นะครับซึ่งให้ผลที่แม่นยำมากขึ้นสำหรับการวิเคราะห์ความเสี่ยงของโรคหัวใจและเบาหวานแม้แต่ระดับความเสี่ยงนะครับคริสตินเข้ารับการตรวจไปแล้วครับและนี่ก็คือผลที่ได้ออกมานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีจังค่ะฉันอยากรู้ผลที่ออกมามากเลย
ระดับคอเลสเตอรอลนั้นปกติครับ
โอ้จริงเหรอคะโล่งอกเลย
จริงๆครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
คุณตั้งความหวังไว้แค่ไหนครับมันไม่ได้แปลว่าคุณจะเลิกให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพต่อไปในอนาคตใช่ไหมตอนนี้ระดับคอเลสเตอรอลของคุณไม่มีปัญหา
โอ้ปกติ โอเคค่ะ โอ้ไม่แน่นอนค่ะ
เนื่องจากผมไม่เชี่ยวชาญในสาขานี้นะครับจึงได้ติดต่อคุณหมอไมเคิลคอบเบิลนะครับผู้ที่จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ วี เอ พี Test เขาอยู่ในสายตอนนี้สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณหมอทราวิสครับผมตื่นเต้นจังเลยและเป็นที่เข้าใจกันดีว่าความตื่นเต้นในสิ่งต่างๆเป็นตัวการที่ทำให้ไขมันขยายและเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวางยังมีงานวิจัยกว่า ยี่สิบ ชิ้นที่ระบุว่าคอเลสเตอรอลที่ซุกซ่อนสะสมตามร่างกายจะเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงของโรคด้วยครับ
ผลตรวจต่อไปก็คือ วี แอล ดี แอล นะครับการตรวจหาไลโปโปรตีนที่มีความเข้มข้นต่ำซึ่งคุณหมอคอปเบอร์จะใช้วิเคราะห์ว่าคุณมีคอเลสเตอรอลสะสมในเส้นเลือดมากน้อยแค่ไหนเพราะมันคือคอเลสเตอรอลที่จะอุดตันเส้นเลือดและนำไปสู่ภาวะโรคหัวใจในขณะเดียวกันคุณหมอก็ตรวจหา เอช ดี แอล ไลโปโปรตีนที่มีความเข้มข้นสูงซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลชนิดดีและในร่างกายของคุณมีคอเลสเตอรอลตัวนี้มากกว่าครับ
ใช่ครับคุณหมอทราวิสครับเอ่อเราตรวจหาคอเลสเตอรอลชนิดดีด้วยและผมคิดว่ามันทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดของเส้นเลือดแดงนะครับ คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล นี้จะเป็นตัวกำจัดนะครับ <laughs> เอ่อคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีออกไปจากหลอดเลือดของเราได้ด้วยนะครับซึ่งช่วยป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดได้ดีทีเดียวนะครับ
และเมื่อไหร่ที่คนไข้ของคุณหมอควรจะเข้ารับการตรวจสุขภาพที่ว่านี้แหละครับ
ครอบครัวที่มีสมาชิกอายุ สี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบห้า ปีนะครับที่มีประวัติการป่วยเช่นนี้ก็ควรจะเข้ารับการตรวจตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ
เมื่อคุณทราบผลการตรวจแล้วคุณก็จะดูแลสุขภาพได้ถูกวิธีเพื่อรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้เป็นปกติด้วยนะครับคุณหมอครับขอบคุณสำหรับคำอธิบายครับ
ขอบคุณครับ
คริสตินคุณรู้สึกสบายใจขึ้นหรือยังครับตอนนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะโล่งอกค่ะ
สีหน้าคุณสดใสมากนะขอบคุณที่มาร่วมรายการครับขอให้คุณโชคดีนะช่วงหน้าครับเรามาเรียนรู้ศัพท์คำใหม่ได้แก่คำว่า
เป็นข่าวดีค่ะข่าวดีมากเลย
placation การละเล่นของผู้ใหญ่เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดและไปต่อกันที่อาหารขยะนะครับเราทราบกันดีว่าอาหารขยะเป็นตัวการหนึ่งที่บั่นทอนสุขภาพของเราแต่ว่าเราทราบกันหรือเปล่าครับว่าอาหารขยะบางชนิดก็ทำให้คุณอายุยืนได้ด้วยเช่นเดียวกันสักครู่ครับ
Placation นอกจากจะช่วยต่ออายุขัยของคุณแล้ว ยังทำให้หลับสบายนะครับลดระดับฮอร์โมนความเครียดและความดันโลหิตได้ดีอีกด้วยครับ
วันนี้เรากำลังนำเสนอ สิบ วิธีปฏิบัติเพื่ออายุวัฒนะครับ ทุกวันนี้ความตึงเครียดได้แพร่ระบาดไปทั่ว เมื่อไม่นานมานี้งานวิจัยหลายชิ้นบ่งชี้นะครับว่าระดับความเครียดของคนเรานั้นมันเพิ่มสูงขึ้น ควบคู่ไปกับการเพิ่มขึ้นของสารเคมีอันตรายชนิดหนึ่งในร่างกายก็คือ interleukin หก ครับ ซึ่งเป็นที่รับรู้กันว่าสารเคมีตัวนี้มีความเชื่อมโยงกับโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆอย่างโรคหัวใจภาวะกระดูกหินโรคเบาหวานประเภทสองรวมถึงมะเร็งด้วย ผลกระทบของความเครียดอีกอย่างคือการบั่นทอนภูมิต้านทานร่างกายทำให้เกิดอาการอักเสบติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ทั้งยังจำกัดขีดความสามารถของร่างกายในการต่อสู้กับโรค และยังขัดขวางการฟื้นฟูเยียวยาบาดแผลหรือความบอบช้ำทางร่างกาย ด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน ภาวะกระดูกหิน และภาวะภูมิต้านทานร่างกายอ่อนแอทำให้เรานะครับต้องมีการคิดค้นวิธีกำจัดความตึงเครียดเหล่านี้ออกไปด้วยนะครับ คุณคงเคยรู้จักการละเล่นบางอย่างมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการละเล่นของผู้ใหญ่รูปแบบใหม่ เพื่อการผ่อนคลายความตึงเครียดนั่นเอง ตามคุณหมอเซียไปดูเลยครับ
วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งของการป้องกันความชรามาเยือนคือการกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การเล่นในกองทรายแบบเด็กๆคนต้องใช้กองทรายใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ยินดีต้อนรับสู่ดิกดิสการโยนความเครียดทิ้งลงไปในกระบะกองทรายไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปแล้วครับ
ผมพร้อมแล้วครับไปสกปรกกัน ไปเลยเจ้าวัวน้อย ฮู้ ฮ่าฮ่าฮู้ ยอมแพ้ซะ ทราบไหมครับว่า Playcation นอกจากจะช่วยต่ออายุขัยของคุณแล้ว ยังทำให้หลับสบายลดระดับฮอร์โมนความเครียดและความดันโลหิตได้ดีอีกด้วยครับคุณคือคุณหมอวิทยาศาสตร์ฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ครับ
ชีวิตประจำวันของคุณต้องเต็มไปด้วยความเครียดคุณว่าวิธีนี้กำจัดความเครียดได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับเวลาอยู่ในกองทรายผมไม่เคยคิดเรื่องงานเลยแม้แต่น้อยนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ใช่ครับ อ๋อ
ผมมีแค่ลูกบอลลูกเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากๆครับ
เล่นยังไงครับ
ก็อยู่แต่กับมันเนี่ยแหละครับ
คุณเป็นนักคลายเครียดตัวยงเลยสินะครับ
ครับ สมมุติว่าตัวเองเป็นทรายไปเลยนะครับ
ถ้าคุณทำกิจกรรมนี้อยู่เสมออายุของคุณจะยืนยาวขึ้นอีกสิบปีเลยนะครับ
<laughs>
ผมเอง
สนุกหรือเปล่าคะ
สนุกมากครับชื่อสถานที่ก็คือ Dick Dis อยู่ในลาสเวกัสนะครับเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ผมขี่เจ้าวัวนั่นอยู่เป็นชั่วโมงขุดหลุมลึกๆแล้วก็ก่อกองทรายสูงๆแล้วเล่นอยู่แต่ตรงนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยล่ะครับ
นั่นคือจุดประสงค์หลักของคำว่า placation นะคะ จะทำให้คุณสนใจในสิ่งสนุกสนานตรงหน้าจนลืมเรื่องที่ตึงเครียดอื่นๆไปเลยค่ะ แต่ว่านั่นเป็นเพียงการชะลอน้ำท่วมชั่วคราวเท่านั้นนะคะเพราะว่าความเครียดเปรียบได้กับน้ำท่วมที่พร้อมจะไหลทะลักเสมอค่ะ
อืม อือฮะ จริงด้วย
นอกจากการชะลอยังต้องวิทย์ออกด้วยนะคะ ในกรณีที่น้ำท่วมจริงๆ
ถูกต้อง
กิจกรรมอีกอย่างที่น่าสนใจในลาสเวกัสคือการฝึกสมาธิครับ ดีกว่าการเข้าบ่อนพนันเป็นไหนๆเลยนะครับ ผมว่าอย่างนั้น
<laughs> ใช่เลย
บางท่านอาจจะยึดหลักปฏิบัติทางปรัชญาในการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับนักธุรกิจและนักเขียนที่มีผลงานเขียนด้านการเงินการลงทุนอย่างโรเบิร์ตคิโยซากิครับ
สวัสดีครับผมโรเบิร์ตคิโยซากิทุกท่านอาจรู้จักผมจากหนังสือ Rich Dad Poor Dad นี่คือหนังสือเล่มล่าสุดที่ผมเขียนร่วมกับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อนของผมเป็นหนังสือที่สะท้อนถึงความโลภมากของมนุษย์เพื่อต้องการเน้นหนักที่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่าให้ความสำคัญกับจำนวนเงินที่หามาได้แต่ต้องคำนึงว่าเราต้องทำงานหนักแค่ไหนผมเชื่อว่ารอยต่อระหว่างความพอดีและความมั่งมีความสุขและสุขภาพที่ดีก็คือการแบ่งปันนะครับ
นั่นเป็นเรื่องจริงที่สุดเลยครับโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งต่างที่จะแข่งแย่งกันแข่งขันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวจนทำให้สูญเสียการมองเห็นค่าของการทำงานร่วมกันและช่วยเหลือกันผู้ประกอบการควรดูแลลูกจ้างด้วยการส่งเสริมให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะครับเมื่อเขาสำเร็จก็เป็นผลดีกับคุณช่วยเหลือกันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับ
มีงานวิจัยมากมายที่สนับสนุนว่าการที่อาสาสมัครช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามารถแบ่งเบาความทุกข์และความกดดันได้ค่ะและจะดีที่สุดถ้าคุณได้เริ่มช่วยเหลือคนใกล้ตัวอย่างเช่นคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเพราะคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงอย่างง่ายดาย
อือฮึ จริงครับ ถูกต้อง
ดีมากเลยล่ะครับและวิธีต่อไปที่จะช่วยลดระดับความเครียดล่ะครับคุณสองคนลอง
เออ
โอ้ต้องเดาแล้วล่ะเริ่มที่ฉันใช่
ทายดูสิก่อนที่เราจะไปพักเนี่ย
เออ
ไหม
คุณตอบก่อนเลย
การมีเซ็กส์ไง
ใช่แน่เลย
ถูกต้องครับผมขอทิ้งท้ายว่าสิ่งสำคัญมากสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดเสริมภูมิต้านทานและเพิ่มความแข็งแรงแก่ระบบในร่างกายก็คือกิจกรรมบนเตียงนั่นเองนะครับคุณตอบถูกแล้ว
ว่าแล้ว
ขอเตือนหนุ่มสาวชาวโสดไว้ก่อนว่าหากคุณจะมีกิจกรรมทางเพศเพราะต้องการสุขภาพที่ดีแล้วก็ควรจะเลือกทำอย่างปลอดภัยนะคะเชิญค่ะเชิญได้เลย
ผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะกันนะครับพวกเรานำเสนอในรายการมาหลายครั้งว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีครับเซ็กมีอยู่หลายประเภทการมีเซ็กกับคู่ครองมันแตกต่างกับ
เออค่ะ เซ็กส์เซ็กส์เซ็กส์ฉันชอบค่ะ ถูกต้องค่ะ การมีเซ็กส์กับคู่นอน
อ่าถูกต้องครับ
ค่ะ อือฮึ
ขอบคุณครับช่วงหน้าพบกับการทานไขมันแสนจะดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับตามมาด้วยวิธีป้องกันไม่ให้เงินทองเผาผลาญอายุขัยไปจากคุณครับ รู้ได้ยังไง
โอ้ว้